เด็กสมัยนี้ไม่อดทนเด็กสมัยนี้ ไม่เคารพผู้ใหญ่เด็กสมัยนี้ไม่รู้กาลเทศะไม่ว่าเด็กยุคไหนอ่ะสุดท้ายอ่ะเขาก็มีความต้องการในรูปแบบเดียวกันจริงๆแล้วอ่ะผู้เล่นของเราอ่ะก็คือผู้เล่นคนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเกมต่างหากเราควรจะหาจุดบอดในตัวเราและทำปิดจุดบอดตรงนั้นแล้วถ้าสมมติว่าคนรุ่นใหม่เห็นว่ามัน work เขาก็จะอยู่เอง
สวัสดีครับ Modern Workplace สัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวัฒนธรรมการทำงานของ SowonClinic ที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับทางคุณหมอก๊อฟนะครับ คุณหมอก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอก๊อฟครับ SowonClinic ฟังชื่อแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีนิดๆอยากทราบก่อนนะครับว่าจุดเริ่มต้นของการก่อตั้ง
ฮะ
clinic แห่งนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเริ่มต้นจากอะไรครับ
จุดเริ่มต้นก็คือผมก็คือเป็นหมอผ่าตัดประจำ clinic อื่นๆพอทำไปสักพักหนึ่งอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันได้มาตรฐานสำหรับตัวเองก็เลยเริ่มเปิดโซวอนคลินิกขึ้นมาซึ่งโซวอนคลินิกเนี่ยมันก็เป็นชื่อเกาหลีเนาะจริงๆมันแปลว่าความปรารถนาครับผมก็คิดว่าแต่ละคนมันมีความปรารถนาของตัวเองอยู่แล้วแหละโซวอนคลินิกสามารถไปเติมเต็มตรงนั้นได้ครับ
อืม ตอนที่ทำธุรกิจเนี้ยขึ้นมาครับมีการวางไว้ยังไงบ้างครับว่าจะให้ธุรกิจมีความแตกต่างจากธุรกิจที่อยู่ในตลาดเดียวกันครับ
คือตอนนี้ผมไม่ได้คิดว่าผมกำลังทำธุรกิจความงามหรือผมกำลังทำธุรกิจทันตกรรมนะครับแต่ผมคิดว่าผมกำลังทำธุรกิจ การบริหารคนมากกว่าผมคิดว่าในเรื่องความงามหรือเรื่องทำฟันเนี่ยหรืออาหารเสริมก็ตามแต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งผิวๆอะทุกวันนี้ที่ทำคือการบริหารคนมากกว่าอาจจะเป็นว่าด้วยธุรกิจหลักเป็นเกี่ยวกับการบริการผมเลยคิดว่าเรื่องคนน่ะสำคัญมากเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญอันดับหนึ่งเลย
แล้วอย่างเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับเรามีการปูพื้นฐานเรื่องตรงนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คือผมมาเรียนหมอมาเนาะแล้วผมอะไม่รู้เรื่องการบริหารธุรกิจไม่รู้เรื่องคนเลย
ครับ
ก็คิดว่าอะแค่ว่าไปอ่านหนังสือมาแล้วก็มาทำระบบทำโครงสร้างองค์กรทำระบบต่างๆให้มันลงตัวแล้วก็แค่หาคนมาใส่ตามระบบนั้นปรากฏว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเลยเริ่มไปศึกษาต่างๆเกี่ยวกับมนุษย์ครับเกี่ยวกับการบริหารงานทางจิตวิทยาต่างๆฮะผมก็เลยทำเป็นแผ่น philosophy แผ่นหนึ่งขึ้นมาฮะซึ่งในนั้นก็จะประกอบไปด้วยอันที่1สำคัญคือ core value อันที่2ก็คือเป็นคล้ายๆกับวัฒนธรรมย่อยๆที่เราใช้ปฏิบัติการในแต่ละวันผมยกตัวอย่างเช่น from x to y by when ก็ได้ครับเช่นผมต้องการสั่งงานน้องให้เปลี่ยนจากงาน x เป็น y
ครับ
และ by when by when คือเมื่อไหร่คราวนี้ฮะถ้าสมมติว่าผมแค่สั่งว่าผมอยากให้เปลี่ยน x เป็น y เนี่ยถ้าสั่งแค่นี้ถือว่าเป็นการสั่งที่ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าผมอาจจะคิดว่า อันเนี้ย6โมงเย็นวันนี้ก็เสร็จแล้วนะแต่น้องอาจจะคิดว่าเฮ้ยหมอไองานนี้มันยากขอ3วันและต่างคนก็จะต่างเข้าใจกันแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่ามันมีการตกลงกันก่อนหน้าแล้วว่าเฮ้ยหมอขอ6โมงเย็นวันนี้ทันไหมน้องบอกว่าเอ้ยไม่น่าทันนะหมอขอเป็นวันพุธตอน6โมงเย็นละกันนั่นหมายความว่าระหว่างวันพุธตอน6โมงเย็นอ่ะผมจะไม่ไปตามงานน้องละแล้วน้องก็จะทำงานแบบสบายใจโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าผมจะไปตามงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยว6โมงเย็นวันพุธเราก็จะมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ
แล้วตรงนี้มันช่วยลดปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมามากน้อยขนาดไหนครับ
โอ้ลดค่อนข้างเยอะเลยครับอันแรกคือมันมีความชัดเจนเกิดขึ้นแบบมากๆเลยซึ่งผมจะบอกว่าโดยปกติคนเราครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานหรือลูกน้องก็ตามเนี่ยฮะเราจะมีปัญหากันแต่เรื่องเล็กๆซึ่งผมคิดว่าไอ้เรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยพอมันเจอบ่อยๆมันก็จะสะสมสะสมสะสมแล้วสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่สามารถ ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้แล้วเวลาเรามีคนเข้ามาในทีมเราอย่างเงี้ยฮะเวลาประเมินเขาไม่ผ่านงานหรือต้องให้เขาลาออกไปอย่างเงี้ยฮะซึ่งอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อย work นะผมคิดว่าถ้าสมมติองค์กรไหนที่มี culture ดีๆอ่ะถ้าสมมติน้องใหม่เข้ามาแล้วมาอยู่ในทีมอ่ะ เขาจะต้องรู้ตัวเขาเองเลยว่าเฮ้ย culture ที่นี่กับตัวเขาเขาไม่เหมาะและเขาจะต้องเป็นคนที่เดินออกไปเองไม่ใช่ว่าหัวหน้าต้องเดินไปบอกว่าคุณไม่เหมาะกับที่นี่
ก็คือสภาพแวดล้อมก็จะทำให้เขาเกิดการทบทวนตัวเอง
อ่า
ในระหว่างการทำงานไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับมันมีประโยคนึงครับอยากจะพูดให้คุณเพียวฟังเขาบอกว่าเด็กสมัยเนี้ยไม่อดทนเด็กสมัยเนี้ย ไม่เคารพผู้ใหญ่เด็กสมัยเนี้ยไม่รู้กาลเทศะคือคำถามอ่ะเขาถามมาว่าไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคิดว่าเป็นเด็กเจนไหนปรากฏว่าคนที่พูดทั้งหมดเนี่ยนะฮะคนนั้นชื่อโซเครติสครับ เขาพูดไว้เมื่อ 2,500 ปีที่แล้วผมก็ได้หนังสือว่าไม่ว่าเด็กยุคไหนอ่ะสุดท้ายอ่ะเขาก็มีความต้องการ ในรูปแบบเดียวกันจริงๆแล้วอ่ะครับผู้เล่นของเราอ่ะจริงๆก็คือผู้เล่นคนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเกมต่างหากเกมในที่นี้อาจจะเป็นเช่นว่าสมัยนู้นไม่มีโทรศัพท์ตอนนี้มันมี iPhone ละสมัยนู้นไม่มี Wi-Fi ตอนนี้มี Wi-Fi ละเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมไม่อยากให้ไปโฟกัสว่าทำไมน้องคนนี้ไม่อดทนอย่างเลยแต่อยากให้โฟกัสว่าเอานิ้วชี้เนี่ยแทนที่จะชี้หาคนอื่นนะครับชี้กับตัวเองว่าเราในฐานะหัวหน้าหรือเราในฐานะเพื่อนร่วมงานของเขาครับเราสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้างที่จะไปตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับคือผมคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ฉลาดนะ เพราะว่าถ้าเขาเห็นว่ามันไม่ work เขาก็แค่ไม่ทนเขาก็แค่เปลี่ยนแค่นั้นเองฮะต้องเอานิ้วกลับมาชี้หาตัวเราว่าจุดบอดในทีมเราอ่ะมันยังมีอะไรอยู่บ้างที่ยังทำให้เขาไม่เลือกเราอะครับการทำงานทุกวันนี้มันไม่ใช่ว่าบริษัทเลือก candidate นะสำหรับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับ สมมุติจะหางานอ่ะมันก็แค่ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็หาได้เป็นสิบๆที่ผมคิดว่าบริษัทเป็นตัวเลือกของพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยคิดว่าเราอ่ะควรจะทำตัวเราให้ดีก่อนที่จะไปบอกว่า ทำไมเขาไม่อดทนจังเลยเราควรจะหาจุดบอดในตัวเราและทำปิดจุดบอดตรงนั้น แล้วถ้าสมมติว่าคนรุ่นใหม่เห็นว่ามัน work เขาก็จะอยู่เอง
แล้วก็ทาง SowonClinic นะครับเรามีการพัฒนาพนักงานยังไงบ้างอะครับในการส่งเสริม Career Path ของเขาอะครับ
จะมีอยู่แค่2อย่างฮะที่ ที่มนุษย์เราได้และมนุษย์เรา fulfill จริงๆครับ อันที่หนึ่งก็คือว่า growth growth ก็คือการเติบโต อย่างเช่น ผมมองย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วอ่ะผมผ่านมา 1 ปีเออชีวิตผมเติบโตประมาณเนี้ยผม fulfill แล้วอันที่2ก็คือ contribution เราได้ทำอะไรเพื่อผู้อื่นบ้างนะฮะอย่างเช่นถ้าผมเป็นในมุมหัวหน้าอย่างเงี้ยและผมสามารถสร้างหัวหน้าได้อีกหลาย ๆ คนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผม fulfill นะที่ผมทำให้น้องคนหนึ่งอ่ะ จากการที่เขาเป็น officer ธรรมดาแล้วเขาขึ้นมาเป็นหัวหน้าได้ อันนี้มันก็จะเป็น 2 ข้อหลักที่มันเติมเต็มชีวิตเราจริง ๆ นะครับ แนวทางของผมอ่ะก็คืออยากกลับไปตอบ 2 ข้อเนี้ยให้กับน้องๆทีมงานนะฮะ
คุณหมอครับมีเทคนิคสอนงานเพื่อนร่วมงานในทีมยังไงบ้างครับ
อันดับแรกนะครับ
ครับ
ทำให้รู้สึกว่าที่ทำงานมันไม่ใช่ที่ทำงาน ให้เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นมากกว่า สนามเด็กเล่นในที่นี้ก็คือว่าคุณสามารถลองผิดลองถูกได้ แล้วถ้าจะล้มก็ล้มได้เลย เขาจะไม่รู้สึกว่าเขามาทำงาน แต่เขารู้สึกว่าเขามาสนามเด็กเล่น เขาได้ทดลองอะไรใหม่ ๆ เขามีความสามารถในการตัดสินใจอะไร โดยที่มันไม่ใช่แค่ว่าหัวหน้าสั่งมาแล้วฉันต้องทำแบบที่หัวหน้าสั่งเท่านั้นพูดง่ายๆว่าการเรียนรู้เนี้ยมันเรียนรู้เหมือนเรียนรู้ผ่านสนามเด็กเล่น
อาจจะไม่เห็นภาพเรื่องของการทำงานเดี๋ยวต้องให้คุณหมอพาทัวร์ clinic กับทัวร์ออฟฟิศหน่อยครับว่าที่นี่มีการทำงานยังไงบ้าง
ได้ครับได้ครับผม
ครับ
ถ้าเป็นใน part ของชั้นหนึ่งเนี่ยฮะก็จะประกอบไปด้วยทีมงาน
ครับ
front นะครับทีมงาน front ก็คือจะคอยติดต่อกับคนไข้ทำนัดคนไข้นะฮะและส่วนอีกทีมหนึ่งนะฮะก็จะเป็นทีมที่ปรึกษาความงามครับ Beauty Consultant ครับก็จะคอยให้คำแนะนำต่างๆ แล้วก็ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นยันจบหัตถการเลยฮะ
ครับตรงนี้อาจจะดูเป็นงาน routine
ฮะ
นะครับแต่ว่านี่คือทาง SowonClinic เนี่ยเรามีการเสริมทักษะเขายังไงบ้างอะครับ
จะแบ่งเป็น2 part เนาะจะแบ่งเป็น hard side กับ soft side ค่ะถ้า hard side เนี่ยก็จะเป็นเรื่องความรู้ทางการแพทย์ต่างๆ ความรู้ในการปฏิบัติงานต่างๆนะฮะอีกอันหนึ่งอะฮะที่เน้นมากๆอะคือเรื่อง soft side ครับ soft side ก็คือตามแผ่น philosophy นั้นเลยครับผม
คุณหมอครับแล้วที่นี่เปิดมา6ปีแล้วมีพนักงานที่ ทำงานมาเป็นระยะเวลานานที่เติบโตพร้อมกับองค์กรบ้างไหมครับ
ก็หลักๆก็จะมีอยู่ครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาแนะนำคนหนึ่งค่ะพี่คนนี้ก็อยู่มาประมาณ5ปีกว่าแล้วอยู่ช่วงเปิดเลยฮะ
ช่วงก่อตั้งเลย
ใช่ครับ
ครับอยากให้พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว
โอเค ชื่อพี่มนนะคะ อยู่ที่นี่มาทั้งหมดประมาณ 5 ปีกว่าแล้วค่ะ ปัจจุบันคือ Area Manager แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นก็คือเป็นเซลล์นะคะ แล้วก็อยู่ได้มาประมาณเกือบปีกว่า ก็ขึ้นมาเป็นผู้จัดการสาขา พอเป็นผู้จัดการสาขาก็มีการเติบโต clinic ขยายตัว พี่มนก็ขึ้นมาเป็น Area Manager
เดี๋ยวต้องให้คุณหมออุดหูนิดนึงนะครับ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวจะให้ฟังมุมมองจากพนักงานนิดนึงว่าการทำงานกับคุณหมอที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ใช่ไหม โอเคค่ะ อือหือ ใน part การทำงานกับคุณหมอนะคะ โดยเฉพาะตัวคุณหมอก๊อฟเองอะค่ะ คือ ภาพลักษณ์ตอนแรกคือคุณหมอจะเป็นคนที่เหมือนดุหรืออะไรต้องแบบเป๊ะๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาทำงานจริงๆแล้วไม่ใช่คือคุณหมอก็จะมีเหตุผลมีการแบบเข้าคุยหรือว่าคุยกันตลอดว่าเออเหตุผลอันนี้เกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการคุยกันกับคุณหมอเรื่อยๆทำให้เราก็ ไม่มีติดค้างตัวคุณหมอในการที่บริหารงานหรือว่าสั่งงานเราเลยใช่ค่อนข้างแบบเคลียร์ในทุกเรื่องเลย
วัฒนธรรมองค์กรอะไรที่นี่ที่รู้สึกว่าชอบครับเป็นพิเศษ
อ่ ชอบตรงที่ว่าที่เนี่ยค่ะมี culture ที่ชัดเจนแล้วก็มีแบบ การ train การสอนต่างๆของพนักงานอยู่เรื่อยๆอะค่ะทำให้เราแบบไม่มี limit ที่ว่าเออฉันเก่งแค่นี้แล้วนะแล้วฉันจะหยุดการพัฒนาคือมันจะมีการเติมมาเรื่อยๆใช่ตรงเนี้ยก็เลยทำให้พี่แบบไม่อยากจะไปที่ไหนแล้ว <chuckles>
ครับ นี่ก็เป็นในส่วนของบริเวณห้องให้คำปรึกษา
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นห้องให้คำปรึกษาก่อนผ่าตัดนะครับหรือว่าเวลาตรวจ run follow up อะไรก็จะมาเจอกันที่ห้องนี้ครับผม
อืม แล้วมีเคสไหนที่เคยเจอแล้วบอกว่าทำไม่ได้บ้างไหมอะครับ
อ๋อเจอบ่อยครับบางทีกับว่าสมมุติเสริมจมูกแล้วกันนะครับ คือเนื้อน้อยมากๆจริงๆอะถ้าเสียเงินทำแล้วไม่คุ้มอะก็จะบอกเลยว่าเออเก็บเงินเนี้ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่ามาทำจมูกเลยเพราะว่าทำไปมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อเราก็จะบอกลูกค้าตรงๆเลยว่าตรงนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้นะ
อืม ใช่ ใช่ครับดีกว่าว่าคนไข้เสียเงินแล้ว คือเราก็ไม่มีความสุขเหมือนกันถ้าเสียเงินเราก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีๆอะ
อันนี้ถามนิดนึงครับเทรนด์ศัลยกรรมแบบไหนที่ตอนนี้
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบครับเป็น reference เกาหลีหรือเปล่าหรือเป็นแนวไหนครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ได้มาแบบว่าอยากได้เกาหลีหรืออเมริกานะครับ
อืม
แต่จะได้อยากได้ประมาณว่าที่เข้ากับหน้าของตัวเอง
อ
หลักๆตือนนี้ที่เจอแต่ถ้าเป็นประมาณเมื่อ5ปีที่แล้วอะที่เจอหลักๆก็จะเป็นว่าอยากได้แบบสายฝออะไรแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอเดี๋ยวนี้ก็จะบอกว่ายังไงก็ได้ขอให้เข้ากับใบหน้าช่วยคุณหมอช่วยออกแบบให้ดูหน่อย
ม
แล้วเราก็จะอธิบายเขาว่าประมาณนี้โอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นในห้องผ่าตัดนะครับเนื่องจากเป็นผ่าตัดเล็กมันไม่ต้องมีดมยาอะไรนะฮะก็เลยมีเตียงผ่าตัดฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาคุยในห้องนั้นเสร็จอะก่อนเข้าห้องผ่าก็จะคุยกันตรงนี้อีกรอบนึงคุยกันในเรื่องความคาดหวังคนไข้จะดูเรื่องความสวยงามครับหมอจะดูในเรื่องความปลอดภัยแล้วเรามาเจอกันคนละครึ่งทาง
อืม เมื่อกี้ก็ได้เห็นการทำงานรวมไปถึงสถานที่ที่แพทย์ใช้ในการผ่าตัดคนไข้แล้วนะครับวันนี้อยากจะถามคุณหมอหน่อยครับว่าการทำงานของทีมแพทย์เนี่ยที่เนี่ยเรามีการ balance เรื่องของ Work กับ Life เขายังไงบ้าง
ถ้าของ SowonClinic ต้องบอกว่าเนื่องจากมันเป็นเคส elective ค่ะเคส elective คือเคสนัดผ่าตัดได้เพราะฉะนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับหมอเลยว่าหมออยากจะผ่าตัดวันหนึ่งกี่เคสใน1อาทิตย์อยากจะทำงานกี่วันอันเนี้ยเราไม่ได้เป็นคนกำหนดหมอครับแต่หมอจะเป็นคนบอกมาที่ clinic เอง ครับหมอเขาจะเลือกเองได้แหละอย่างหมอบางวันเขาสะดวกที่จะผ่าตัดอาทิตย์ละ2วันก็ได้ก็ไม่มีปัญหา
เรื่องของการสวัสดิการต่างๆการพัฒนาในส่วนของทีมแพทย์เนี่ยครับคือทาง
ฮะ
SOWON เนี่ยคือมีแผนหรือมีการทำยังไงบ้างอะครับ
โดยปกติแพทย์เขาจะมีไปอบรมผ่าตัดกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติแพทย์คนไหนที่สนใจมาเรียนรู้เรื่องคนเนี่ยฮะเขาก็จะบอกแล้วก็จะมีการเข้ามาเรียนรู้กันจริงๆเหมือนกัน
อืม อืม
เหมือนอย่างบางเรื่องที่เรามีเทรนภายในเขาอยากเข้าหัวข้อเนี่ยเขาก็จะคุยกับผมแล้วเฮ้ยขอเข้าหัวข้อนี้ด้วยนะอะไรเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ได้ติดอะไร
อืม
และเราก็ยินดีด้วยฮะถ้าสมมติทีมแพทย์อยากจะรู้
อืม
นะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของห้องปฏิบัติการหลังบ้านใช่ไหมครับเดี๋ยวจะให้คุณหมอพาชมหน่อยครับว่าที่นี่เขามีการทำงานหลังบ้านยังไงบ้าง
ฮะ โอเคได้ครับ
อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยครับว่าคนที่เขาทำงานอย่างเงี้ยครับคือทาง SowonClinic เนี่ยเรามีอะไรมา support หรือพัฒนาเขาบ้างครับ
ผมคิดว่าเวลาเราทำงานไปเรื่อยๆครับเราเหมือนมีดอะฮะที่เราหั่นผลไม้ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ยิ่งเราใช้งานนานๆมันก็ทู่อะครับ
อืม
คราวเนี้ย ผมก็จะมีช่วงที่ให้เขาไปรับมีดใหม่
ครับ
ซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นเรียกว่าช่วงเรียนรู้แบบเข้าคอร์สต่างๆซึ่งคอร์สที่จัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคอร์สภายในบางทีอาจจะเป็นระยะสั้นบ้างระยะยาวบ้างอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบครับคุณเพียวจะเห็นว่าที่ตรงเนี้ยจะพยายามทำให้เป็นห้องน้อยที่สุดเพราะว่าผมไม่อยากให้มันมีอะไรมากั้นเวลาในการสื่อสารของแต่ละคนแบบนี้ครับมันแค่คนหนึ่งเดินไปคุยกับอีกคนหนึ่งจะได้ง่ายเพราะว่าอย่างสมมติผมจะเดินเข้าไปหาพี่เพียวแล้วถ้าพี่เพียวอยู่ในห้องผมก็จะคิดในใจแล้วว่า
อืม
จะเข้าดีไหมหรือไม่เข้าดีแต่ถ้าพี่เพียวนั่งอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆกันหรือว่าเดินหากันโดยที่ไม่มีฉากกั้นผมก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปคุยกับพี่เพียวมันมีความพยายามในการเข้าไปหาน้อยกว่าที่จะเป็นห้องที่มันมีฉากมากั้น
อืม ฟังมาขนาดนี้แล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากทำงานกับทาง SowonClinic จังเลย
ฮะ
ถ้าเกิดว่าเขาอยากสมัครงานที่นี่สมัครได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็พิมพ์ใน LINE แอดนะครับ @ นะฮะแล้วก็ SWTT ครับ
แล้วสำหรับถ้าคนที่เขาอยากจะฝาก resume เข้ามาก่อนก็ฝากได้เลยใช่ไหมครับยังไม่ต้องรอเปิดรับสมัคร
ครับ อ๋อ ใช่ครับฝากได้เลยครับไม่ต้องรอเปิดรับสมัครครับผม
ใช่ไหมครับ ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้เราก็ได้มาดูวัฒนธรรมองค์กรและการทำงานต่างๆที่ SowonClinic แห่งนี้นะครับและนี่ก็คือ Modern Workplace นะครับเพราะคน Work ทำอะไรก็ Work ครับ